อันนี้เราต้องอะไรอีกก็ใครที่กำลังหาสายชาร์จหา power bank หา นู่นนี่ อยู่
Sorry, everyone. Long time sleep.
เฮ้ยยังกูขยันกันขายอยู่ ก็คือเพื่อนเพื่อนสามารถซื้อได้เลยคุ้มค่าแน่นอนของดี
Eat and sleep. Morning wake up.
ไหนมีอะไรให้ผมขายอีก
Eat and sleep.
สบายละ
Morning, lunch time. Wake up. Eat,
มาก็คือนี่เลยไอ้แกมึงมาช่วยกูขายหน่อยมากูแปะมือแล้ว
sleep.
เจมมา
กูยังทำครีมอยู่
นี่มันดียังไงมึงต้องใช้อยู่แล้ว power bank เป็นสิ่งที่ประจำวันในชีวิตพวกคุณต้องใช้แล้วจะบอกให้ว่า power bank ตัวนี้คือดีไซน์สวยงามไม่ซ้ำตานะครับผมไม่ซ้ำใครหรืออาจจะมีบ้างแต่ว่ามันได้อยู่เพราะเราก็มีแบบหนึ่งกระบอกใหญ่อยู่พี่จำได้ปะ
ให้พี่เจมส์ได้ขายเอาไป
ใครเหนื่อยไปพัก
แปะมือเอากามินไปพักไปพักไปกามินพัก
ไป เดี๋ยวจัดการเอง
เจมส์ ฝากด้วย
ฝากด้วย
มา
พี่น้องครับมาขายของที่แบบเป็นพวกไอทีบ้างดีกว่าพี่น้องมา
ขัดมือนะคะ เดี๋ยวสองคู่เดี๋ยวตามมานะสองคู่แล้วนะ
มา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 
แปะมือต่อมาแปะมือเลยค่ะแปะมือแปะไป
มามามา
มาต่อไปนะคะเรามาที่เซต
อ่ะ
power bank กันบ้างนะคะเซต power bank อันนี้โอ้โหจะบอกว่าหน้าตานี่แบบล้ำสมัยมากๆเธอดู
คอมมี่เดี๋ยวนี้มันเป็นสไตล์แบบชอบแบบ see through ไงคน
เหมือน
ชอบความชัดเจนในเรื่องของคุณภาพมันต้องเห็นทะลุว่าเอ้ยจริงอ่ะป่าของดีดูเลยครับ see through แบบนี้
ซีทูจริงๆนะทุกคนเนี่ยดูได้เนี่ยซีทู
ฉันได้สามอย่าง
หน้ายันหลังเลย นะฮะแล้วก็มีรูชาร์จ2รูให้ด้วยเหมือนกันนะครับผมและอีกรูนึงเป็น fast charge ด้วยเหมือนกันใช่ไหมใช่นี่ครับผม22 โวลต์เลยครับตรงนี้
10,000 มิลลิแอมนะคะอันนี้นะคะมีหัวชาร์จให้ 2อันด้วยกันนะคะและข้างล่างมีหัวอีกหลายแบบเลยนะคะมีทั้ง
นี่นะ ครับผม Type C กับ Power Cord ด้วยนะครับผมนี่มีให้2อันแบบเลยนะเดี๋ยวได้แป๊บนึง
มี Type C นะคะ
ราคาย่อมเยาวมากๆ
ราคาย่อมเยาน่ารักราคาคือ
อุ้ย 413 บาทค่ะ
เฮ้ย
จาก
แล้วนะคะแล้วยังไง
หมวก
แล้วหมวกอันนี้ก็สวยมากๆเหลือเกินหมวกสวยใส่อะไรก็ขายหมวกอันนี้นะคะสวยมากเหลือเกินถึงจะไม่เข้ากับชุดแต่จะบอกว่าหมวกเขาสวยจริงๆอันนี้ยี่ห้ออะไรคะเธอ
นี่ แม็กจีนส์ครับผมหลายคนยูรู้จักยูผู้อะไรนะรู้จักยี่ห้อนี้ดีอยู่แล้วอยู่คู่บ้านคู่เรือนนะครับสำหรับใครที่แบบเคยใส่
รู้จักอยู่แล้ว
อ่ะ
ยีนของเขาก็จะรู้ว่าของเขาดีของเขาได้อยู่คู่ไทยมานานแล้ว
การชอบสีชมพูเจ๊ก็เลยเอามาให้
นี่
ใช่หนูชอบสีชมพู
สีขาวนะ แม็กจีนส์นะฮะ
จะบอกว่าราคาตามป้ายในหมวกนี้นะคะปกติราคาใบละ795 บาท
95
การ์ดต้องกรีดเหลือ345 บาท
เหลือ 345 คุณ
345โอ้โห เลขสวย
แล้วแบรนด์ดีขนาดเนี้ย
แม็กจีนเนี่ยแบรนด์นี้เนี่ยขึ้นห้างนะคะทุกคนแบรนด์ขึ้นห้างนะคะ
ผ้าเขาสวยมากเลยนะ
แล้วผ้าเขามันเป็นผ้าแบบ
ผ้ามันแบบ นวลๆอ่ะเรียกว่าอะไร
เป็นผ้าแบบ
แบบเหมือนด้านอ่ะเหมือนแบบเป็นด้านๆนิดนึงอ่ะออกนี้แบบอัน
อ่ะ
มันมีความเงาด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เงามากแต่คือสวยอะเป็นผ้าเหมือน
นี้ เดี๋ยว ตัวเนื้อผ้าก่อน
feel เหมือนคล้ายๆผ้าอะไรอะ
อ๋อมันเหมือนมีนาโนด้วยไงแบบว่า
มีความเงานิดนึงอะแต่ไม่ได้เงามากแต่ทุกคนปกติขึ้นห้างเนี่ยราคา 795นะคะแต่ถ้าคุณซื้อในไลฟ์นี้เหลือแค่345 บาท
แบบว่าไม่อมน้ำ 95 345 นะ
ทุกคนดินตุ๊กแกปรับได้นะคะทุกคน
แล้วจะบอกว่าพอเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ใส่แล้วมันเย็น
แล้วข้าง หลังมี
ใช่
ใส่แล้ว
สวยไหม
ไม่ร้อนใช่ไหมคะ
มันเย็นเนี่ยผ้าเย็นผ้าเย็นแบบนี้ใส่สบายเพื่อนๆนี่ใครแบบชอบแบบสไตล์หมวกแก๊ปชอบแบบออกไปเที่ยวหรือเดินสยามอะไรเงี้ยหมวกแก๊ปแบบเนี้ยโดนใจคุณแน่นอน
สวยมาก เหมือนที่บอกเธอดู
ใช่ก็คือ
ได้
อย่างที่ผมบอกสายชาร์จที่ดีเนี่ย
ขายหมวกอยู่
หมวก
หมวกอยู่อ่ะเดี๋ยวมาเป็นนายแบบวันนี้เขาหล่อนะวันนี้เขาหล่อนะอ่ะเดี๋ยวดูดิ
ไม่เอานั้นต้องสีชมพูเหมาะ
โอ้โหละมุน
ต้องสีชมพูมันเหมาะกับกางเกงอ่ะเพื่อน
อ๋อมาคุมโทนคุมโทนเฮ้ยน่ารักว่ะเออว่ะ
เหมือนไปตีกอล์ฟเหมือนไปตีกอล์ฟ
เดี๋ยวตีเท่ๆดิตีเท่
โอเคโอเค
Stop stop
โอเค
เบ๊
โอ๊ยโอ้โหอุ้ยเนี่ยเป็นมาไกลนะ
ไม่ดีมาก
ไม่ดีมากอ่ะขออีกสักลูก
อันนี้คือพร้อมลงทัวร์กอล์ฟแล้วนะ
เดี๋ยวขอวางลูกใหม่นะคะนี่ค่ะ
อันนี้แคดดี้
แคนดี้แคนดี้
พอ one two ปั๊บ
โอ้โห
เดี๋ยวโทษนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตีกอล์ฟไม่ใช่ทำไมเสียงสนุกวะทำไมเสียงเป็นสนุกอ่ะ
ผิดหลุมปะเนี่ย
กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
กูตีไปโดนเข้าร้านสนุก
อ๋อไปทะลุเขากระจกเขาไปโอ้ก็ว่าอะไร
ยี่ห้อนี้ดีคือมันทำท่านี้ง่ายกว่าที่อื่น
ยังไงฮะ
อ้าว
เอาใหม่เอาใหม่
มันมีไอ้นี่มันมีไอ้นี่
เออมันไปเอาใหม่ห้า
ดึงเลยดึง
action ใหม่5 4 3 2ขายหมวกครับแน็กครับอยากรู้ไปกี้ดีใจไหมดีใจไหมทำได้
เอาใหม่เอาใหม่
คือจริงได้ตลอดอยู่แล้วว่าเมื่อกี้ด้วยกันอ่ะไม่ได้ติดตรงนี้
มันเลยเป๋
เออ
แล้วก็
ดีไหมหมวกอ่ะ
ดีเพราะว่าหมุนข้างถ้าถอดนี่ออกอ่ะมันจะหมุนได้ประมาณตก4 รอบแต่ว่าอันนี้มันจะได้รอบเดียวปกติมันจะหมุนง่ายเลยพี่ถ้าแบบ
อะไรอ่ะ
ถ้ามันไม่
หมวกไม่ใช่ลูกบาสเอ้ยอ่ะซ้อนสองใบสองใบพร้อมกัน
สองใบซ้อนอีกใบหนึ่งเข้า
ยังไงยังไงแน็กมาหมวกสีชมพูมันดื้อวันนี้มันดื้อตัวนี้มันดื้อ
เท่าไหร่วะอยากรู้
ตัวนี้
345
จากเท่าไหร่
345 345
795
ต้องบอกว่ามันมียี่ห้อและเนื้อผ้าเนี่ยมันดีเนื้อผ้ามันดีมันจับแล้วมันแบบมันดีของดีจริงๆผมเลยบอกว่าถ้าผู้หญิงเอาไปใส่น่ารักมากผู้ชายใส่ก็ยังน่ารักดูผมดิ
เชื่อ
ทำไมเสียงนั้นวะ
เสียงแบบหมดใจมากกามินบอกน่ารัก
น่ารักน่ารัก
ใส่คู่กันใส่คู่กันหน่อยไหม
ใส่คู่กันน่ารักไปพักก่อนมึงอะออกไปไปพักไปพักนะคะให้เขาไปพักกันก่อนนะคะ
โอเคจากแม็กจีนส์นะครับก็มานอกจากหมวกครับก็จะมีอีกหลายอย่าง
นี่ไง
นี่อันนี้แน็กชอบแน็กชอบ
ขออะไรขอในไลฟ์เลย
ผมต้องขอด้วยเหรอ
นี่
บ้านผมอ่ะ
ไม่คืนแล้วจะทำไมอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้เดี๋ยวก่อนบอกว่าอยู่ที่บ้านผมที่ทรงมิดแล้วนะ
แน็กชอบกระเป๋าทรงนี้มากเลยที่อยู่มาเขาใช้แต่ทรงนี้ตลอด
ผมใส่แต่ทรงนี้จริงและคือไปห้างไหนมีแต่คนจำผมได้ว่ากระเป๋าผมแม่งต้องห้อยตลับเมตรไว้
มาเขามาทรงเฮียไงกระเป๋าเก็บตังค์ไงทรงเฮีย
สะพายสิ
ทรงเฮีย
ทรงสะพายดิเขาต้องสะพายตรงนี้เฮ้ยผู้ชายสะพายได้แล้วผู้หญิงอะ
เพลง
ไม่ แต่ผมก็ชอบใส่แบบนี้นะ
ทำไมเจ๊เป็นอย่างเงี้ย เอายังไง
ไม่เก็บไปเอว
ทรงซอมากเลยเนี่ยเขาใส่อย่างเงี้ย
แม่ค้าจริงๆเลยเนี่ย
อันนี้คือทรงซอแต่คือจริงๆเขาใส่กันแบบนู้นเนาะ
เนี่ยทุกคนดูดิ
ทรงซอ
โอ้ย
เอ้ยอะไรเนี่ยดู
เฮ้ยก็คูลอยู่นะคูลอยู่นะ แต่ว่าถ้าอยากให้แฟชั่นหน่อยมันก็ต้องอย่างนี้
แม็กจีนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูราคากันว่าเท่าไหร่ไหน
นี่ดูจากป้ายอ่ะป้าย
ไหนไหนละไหนก็ไหน
แม่งใหญ่กู
ราคาในห้างครับ 1,195 บาท
เดี๋ยวเอาให้นั่นใส่เลย
ในไลฟ์นี้ของแน็กชาลีเหลืออยู่แค่ 545 บาท โอ้โหมากกว่าครึ่ง เฮ้ย มีตาด้วยนะ
ดีไซน์สวยมากนะคะทุกคน
คือไอจะบอกว่า
น้ำเลยอ่ะ
ผ้าเนี่ยของดีเนื้อของทุกอย่างดีหมด ผมจะบอกให้ว่ามันราคาเนี้ยคือคุ้มค่า ใครที่อยากได้กระเป๋าสะพายคุณไปดูของแบบตลาดมันก็ 200 กว่าแล้วใช่ป่ะ แล้วคุณภาพการเย็บทุกอย่างมันต่างกัน อันนี้คือของดี คุณจะเปิดกี่รอบมันก็เนี่ยแล้วคือเก็บของได้เยอะนะ
แล้วก็มีซิปในอีกชั้นหนึ่งด้วย
ย้ำนะแม็กจี้นะถ้าทุกคนรู้อยู่แล้วคือมันคือแบรนด์ขึ้นห้างจริงเนาะดังนั้นนะเรื่องคุณภาพแบบไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะแบบว่าไม่ดีหรืออะไรมันดีมาก
ทุกคน ได้ส่งนะมานะ ดูมีทรงนะ
ผู้ชายนะคะ เวลาไปข้างนอกก็อย่าลืมพกไดนะคะ แล้วก็นมไปกินระหว่างวันด้วย เพราะว่าบางครั้งผมเราอาจจะเสียทรง เราก็จะแบบเดี๋ยวไม่หล่อดังนั้นพกไดไปด้วยนะคะ เพราะว่าผู้ชายจำเป็นต้องมีกระเป๋านะคะจำเป็นจริงๆ
อันนี้แบบคนไม่ชอบใส่
พกนมมาให้กิน
นี่ รออยู่
มึงนี่นะ
มุกเนี้ยเตรียมมาตั้งแต่สุราษฎร์มุกเนี้ย
มึงนี่นะ จริงๆเลย
นะ สุดใจแม็กก็จัดไปแล้วกันอันนี้กำลังลองรองเท้าของแม็กจีนด้วยนะ
ไปใส่หมวกคู่กันหน่อย
ราคาดี
หมวกคู่กันหน่อยใส่ข้างหลังเนี่ย
ราคาใบละ345 บาท
เนี่ยดูนะเอา
ให้คุณแม่
รองเท้า
เอาดีๆนะกูชอบ เอาดีๆนะกูชอบมากเลยที่มึงเก๊กหล่อด้วยเสื้อตัวเนี้ย มึงยังเก๊กหล่อได้ด้วยเสื้อตัวนี้กูภูมิใจในตัวมึงมากเลยเอาจริง
อันนี้มาเป็นแบบแน็กตัวลายนะเนี่ยมันรู้แบบตัวลาย รู้มันเข้มนะ
เอาหน่อยเว้ย กามินนี่ใส่อะไรก็น่ารักเนอะแต่ไอ้แน็กเนี่ยเก๊กหล่อด้วยเสื้อตัวเนี้ยได้ยังไง ปกตั้งด้วยดิเพื่อน ปกตั้งด้วยดิเพื่อน เออไป
ถ้าจะหาถ้าดึงสูง นี่ แล้วทำไมเปลี่ยน feel ไวจัง เฮ้ยทีมงานปั่นแล้วทีมงานปั่นแล้ว
เออ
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 เอ้ยมา
หันไปจิ้มแก้มเขาทีนึงจิ้มแก้มสักทีนึงเขินเขินมองแล้วเขินเหมือนมองพระเอกมองพระเอกแล้วเขิน
จิ้มแก้มจิ้มแก้ม
อุ้ยนี่มันปุ่มอะไรวะ
โอ้โหเข้าตา
ไปไปขายของต่อ
เอาไปหมวกเอาต่อไปมีอะไรครับ
รองเท้ารองเท้า
ให้ป้าป้าขายป้าป้าขายบ้างป้าป้า
โปรโมชั่น กางเกงในมาแทรก
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลดราคา 50 บาท ตอนนี้เดี๋ยวนี้
อ่ะป้าป้าขายเร็ว
ไหนคะ
ป้าแตงมาแล้ว
ได้5ตัวไปเลยนะคะ
ได้5ตัวไปเลยนะคะ
5ตัว349 บาท
ได้5ตัวไปเลยนะคะ
โอ้ย
โอ้มีหลายสีมีสี
นี่ซาบีน่า
สี
ตัวละ50 บาททุกคน
เหลือตัวละ50 บาท
ซาบีน่า50 บาทไปแล้วเหรอ
เนื่องจากผมเนี่ยอยู่กับกางเกงในมาบ่อย
ใส่หัวนะ
ไม่ใช่ ผมจะบอกให้ว่า กางเกงในที่ไม่มียี่ห้อของแก๊งเนี่ย3ตัวมันก็100แล้วก็คือสภาพมันเนี่ย ใส่แป๊บๆผู้หญิงไปกดตะกร้าก่อนไหมของมันหายากแต่อันนี้ยี่ห้ออะไร
ซาบีน่า
ซาบีน่าวันนี้มาขายเหลือตัวเท่าไหร่
50 บาท
50 บาทใครที่กำลังมองหากางเกงในผู้หญิงอยู่ คุณซื้อเลย
พี่ไหมน้องแน็ก
มี ใครที่กำลังมองหากางเกงลิงอยู่ ผมบอกให้เลยว่าคุ้ม
ได้เนี่ย
ตกตัวละ50 บาท ผู้หญิงคือแทบไม่ต้องคิดอะไรเลย
มาดึง
ลดไป
ได้แน่เลยใส่ได้ใส่ได้
แบบไร้ตะขบด้วย
เทป
มันลดไป 80% เลยเหรอ
คือถูกมาก
ใช่ถูก
แน่จริงว่ามันถูกมาก
ลดไป 80% เลยนะคะ
ที่หายไปคือกดกันอยู่จริงๆนะครับผม คุ้มไม่คุ้มพวกคุณลองบอกว่ามันคุ้มจริงไหม
เอ้ยใช้ดีจริง
จาก 1,950 จาก 1,910 เหลือ 349
บาท50 บาท
เดี๋ยวขอไปกดก่อนนะไม่ไหวแล้ว
ลด 80% ค่ะ
บาทใครไม่กด
เออ
มันเดี๋ยวกดก่อนไม่ไหวแล้ว
มันเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์
เจ๊ใครจะไปกดไหม จะมีใครกดไหมกดเผื่อให้
กดแล้วกดแล้ว
กดหมดแล้ว กดไม่ทันต้องเสียใจด้วยนะคะ ต้องไปซื้อตลาดนัดแล้วนะราคานี้พอดีถูกเกิน
ใช่ ปกติมันตัวละ 390 บาทนะ เออ นี่คือซาบีน่า
ตลาดนัดนะคะคุณขาใส่ประมาณ5 รอบก็ยืดแล้ว
กางเกงในลาด้าไนตาเกะผ้าตัว349 บาททุกคนเจอนะคะกดติดตามค่ะใจตั้งใจนะคะ
กดซื้อก่อนได้
ราคาเด้งแล้วนะคะ
ราคาเด้งแล้วจบรองเท้า
รองเท้า เราต้อง
เหยียบบนนี้ วางไว้ตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหม
เอาหมวกหลบก่อนเอาหมวกหลบก่อน
โอ้ยเท่ อันนี้แบบคนชอบใส่ถุงเท้า อันนี้คนชอบใส่แบบเปลือยๆ You want to try? You want to try?
จากบนห้างอีกแล้ว
สบายสบายมากเลยค่ะ อันนี้แบบ pattern มันดีนะ คนที่หน้าเท้ากว้างก็ใส่สบายนะคะ
นิ่มไหมคะนิ่มไหม
นิ่มนิ่มป้านังเป็นคนหน้าเท้ากว้างนะ แต่ใส่แล้วไม่บาดไม่เจ็บเลยนะ ใส่ดีมากเลยนะ ดู ดู
มันนุ่มมันนุ่ม
อ่า
มันนุ่ม
ราคา ปกติราคาเท่าไหร่จ๊ะ
เดี๋ยว ปกติ
495
1,495 บาทวันนี้ราคา
700
โอ้ my god 700ลดไปเยอะมาก
ลด 50%ใช่ไหมคะ เหลือ
แล้วของแบรนด์มาสวยมาก
745 บาทจาก 1,495 บาท
Thank you everyone.
ต้องมี อันนี้ของต้องมีนะ ข้างหลังมีคลิปด้วยนะคะ มีลูกเล่นนะดู ทุกคน เออ เออ คือไม่ใส่ถุงเท้าอ่ะ ก็ยังสบาย ไม่บาด ข้างในก็คือนุ่มนะลื่น pattern ดี เออ
I love you ทุกคน
อ่ะได้ค่ะนี่ค่ะ
โชว์ข้างหนึ่ง
เออ
ที่ใส่ตัว
นี่ไม่รู้
ทุกคน
ใช่ใส่สบายจริงนะคะ ใส่สบายจริง
가볍다 진짜 가볍다.
ๆ ราคานี้ได้แค่ในไลฟ์นี้นะคะ
ทุกคนเบามากๆ
745 บาท
145 บาท
ว้าว เออ
เยอะๆนะคะ
เลิศ
ทุกคน
ไหนดู
รองเท้าผ้าใบกันน้ำ745 บาททุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
เออ สี off-white นะคะ สีสวยนะ
สี off-white
สีสวยจริง
นี่เราต้องพื้นเป็นสีน้ำเงินอะทุกคน ก็คือเขาบอกไซส์เอาไว้เป๊ะมากนะคะ เท้า 24 ก็ใส่ 24 เซนเลยนะ เออ
พื้นเป็นสี
ๆเบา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 
ไม่มีตังค์ไม่เป็นไรค่ะ แค่มาชม
มาดูมาเล่นกัน
ไม่มีเพื่อนๆพิมพ์มาบอกว่า
ไม่มีเงิน
ตกนอนกดทันไหม
มาเล่นกัน ไม่มีเงินก็มาเล่นมาให้กำลังใจมาเคาะหัวใจกดให้กำลังใจกันนะ ดู
ทุกคน thank you thank you thank you no money no money thank you everyone.
แล้วมันสู้มือพี่ไปทะเลาะกับมือถือ
ต้องออกแล้วเข้าใหม่
เออใช่ไหมกดแล้วไม่เข้าใส่หมดแล้วแน่เลยอะราคาเนี่ย
เนี่ยมันเด้งเป็น399
แล้วติดไหม
มีคนแอบซื้อเกงในแล้วเขาติดไมค์อยู่ตลอดเวลาทุกที
เลิศ
แป๊บนึงมีคน
เลือกใครก็บอกทุกคน
มีป้าแอบซื้อเกงในแต่เขาติดไมค์ไว้อยู่
Baby, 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 oh, baby, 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 oh, baby, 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 oh.
Baby, oh, like a baby, baby.
เฮ้
745 บาทเท่านั้นจาก 1,495 บาท เออ
ยูเอาขามาหน่อย
รองเท้าน่ารักมาก
เออ น่ารักจริงเราสีมันแบบ สีน่ารักอะค่ะ สีขาว off-white นะ
Okay, I'm strong.
อะไรนะคะ อ๋อ เซ็ตคอมมี่ เซ็ตคอมมี่สายชาร์จกำลังลดราคาอยู่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราฟังเขาจิต
You don't know, baby, when you hold me and kiss me slowly, it's a sweet thing, and it don't change it if I let it my way. Would you know that you are? You're the coffee in the need in the morning. You're my sunshine and I'm late in the morning. Won't you give it your to be you?
โอเคมาต่อแล้ว
We try to come, sorry.
หูวิง
We try and come back ทุกคน Sorry ทุกคน
พวกเรานักเลงอยู่แล้วครับ นี่นั่งรถนี่คือเท้าแทบจะพาดหลังคากันอยู่แล้ว เป็นท่านั่งที่สบายเข้ากันนะ
ทุกคน
มา
ทุกคน no money.
ทุกคน no money ไม่เป็นไรนะครับผมเบสยังมี money อยู่ คือหลายๆคนอ่ะซื้อตอนแรกนะก็เรียบร้อย ครั้งหน้านะเจ๊ผมขอเป็นงี้ดีกว่า ระหว่างปอเปิดไลฟ์อะเราจะหยิบให้ดูแบบว่ามีอะไรบ้าง การเพื่อนๆบางคนที่แบบว่าโอ๊ยตอนหลังมา อยากได้ทำตำอย่างไรตำอย่างไรทำอะไรไม่ทันแล้วนะครับผม
ขอบคุณที่ช่วยกันซื้อนะคะ
ขอบคุณที่ช่วยนะจ๊ะเชื่อนะคะ
เพื่อนฟังพลาดไปในต้นไหล
มาเฮ้ยอะไรถุงเท้าคาสัน
ถุงเท้า
เรามาขายกันอีกรอบวันนั้นเราเกิดตะกร้าผิดพลาด
พรุ่งนี้
ค่ะ อุ้ยขอโทษครับ
พรุ่งนี้เราทำอะไร
เออ
ขายกระเป๋า
ขายกระเป๋าโอ้ยคุ้มเจ้าเดิมอ่ะ
ใช่
ผมจะบอกให้พรุ่งนี้ใครเตรียมเลย วันนี้ใครซื้อไปแล้วพรุ่งนี้เรามีกระเป๋าเดินทางมาขายราคาถูกมาก ถูกแบบนึกว่าซื้อถุงผ้าแต่เป็นกระเป๋าอย่างดีอ่ะ You remember กระเป๋า
กระเป๋า yes remember big carrier.
And ถูกมาก
Yes.
Very ถูก very ถูก
Yes, I know, I know. จริงๆ
Tomorrow.
Tomorrow.
I buy.
Buy.
เอ้ย sell sell เออทั้งซื้อด้วยอะไรด้วยเพราะ
아 내일 아 tomorrow กระเป๋า big carrier.
เดี๋ยวนี้คือวิ่งเข้าวิ่งออกซื้อเองนะครับที่เห็นแบบหายไปไม่ใช่เลยนะมาเรามาขายถุงเท้าคาสันกัน
ของผู้หญิงนะนี่ของผู้ชายมาละ
ถูกหรือเปล่าถ้าถูกผมบอกไว้เลยว่าต้องซื้อและเก็บไว้เยอะ
Underwear.
ๆชาลีเวลี่
ชาลี underwear filter.
Underwear filter บินไปเลยนะครับผมวันนั้น
Filter.
ผมจะบอกให้ว่านุ่มมาก เนื้อผ้าดี นุ่มโอ้ยแบบนี้ชอบอ่ะดีเลย เดี๋ยวช่องผมบินอีกเดี๋ยวช่องผมบิน underwear filter นะครับเมื่อกี้
Underwear filter.
อะไรนะ ไม่ใช่แต่ของพี่ปูปะ
ดูเลยเนี่ยพูดเออ
For me.
เฮ้ยนี่ผม
Why for me?
ไม่แล้วไม่แพงด้วยนะรู้ป่ะกัส30 กว่าบาท มาขายกางเกงลิงกันก่อนจะบอกให้ว่ากางเกงตัวละ 84 บาท แต่เป็นของยี่ห้อดีๆ ผ้าดีๆ แบบนี้ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเพื่อนๆดู 84 บาทมันถูกมากนะครับ
สบายจริงๆ
ใครที่เป็นผู้ชายอ่ะ
ทุกคน good good.
ไปซะแล้วมีกางเกงในกับกางเกงไอ้ลิงแบบ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ